ลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายบอสตันได้พร้อมใจกันมาวัดเพื่อสั่งสมบุญสร้างบารมีประจำวันอาทิตย์ โดยได้ร่วมกันบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีถวายกองบุญภัตตาหารนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรคุณแม่ปราณีศรีสุวรรณ กัลยาณมิตรกิ่งแก้ว และกัลยาณมิตรชลธารมหาอุประ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายต้นสมบัติจักรพรรดิ นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรนฤมล รือชา มอสซิงเกอร์ กัลยาณมิตรจันทนีดวงประทีป พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล บทถวายพรพระ ส่วนสาธุชนก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้นำสวดสรรเสริญพระธรรมกาย นำปฏิบัติธรรมรวมใจ และอธิษฐานจิต ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายกองบุญเครื่องอุปโภคบริโภค นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพร กัลยาณมิตรศักดิธร และกัลยาณมิตรภัทรศักดิ์สังวร พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพทุกคณะได้ถวายเครื่องไทยธรรม และกองบุญต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาร่วมงานบุญทุกท่าน ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ